โอเคสวัยดีทุกคนเนาะวันนี้เขาจะมาสอนไซบอทก๊อปปี้เทสเนาะกอปปี้เทสมาขั้นแรกเลยเขากดเข้าสามขีดบอลน,นี้เนาะถึงสุดสามขีดซ้ายมือแล้วเลื่อนลงมาก๊อปปี้เทสตัวนี้ตัวนี้นแล้วกดเขา้าปุ๊บกดเข้าแล้วมันจะขึ้นหน้าอย่างซีเนาะเขาเลื่อนมาตัวนี้บบน,นี้นะตั้งค่าตัดตั้งค่าอ่อ เขาก็ะปับเลยเลือกบอทเขามากตัวใหญ่ลองไปปรับนำสายบ้างับเพราะมันมีหลายตัวบอทนี่นะนี่นมีหลายตัวแหงปรับนำสายจังไดก็ได้แล้วเขาเลือกใส่ว่าสีใส่บัตรสีทดลองหรือบัตรสีจริงเนาะอันนี้บัตรสีจริงอันนี้บัตรสีทดลองคำสั่งเนาะเขาจะให้มันเดินเดอร์เท่าไดเนาะเดอร์เท่าไดเขาจะไปให้มันเดินเท่าละสิบบอทก็ได้ขึ้น อันนี้แมน่นกําไรที่เขาอยากได้เนาะว่าอยากได้มือหนึ่งเท่าไหรหรือว่ารอบหนึ่งเท่าไหรเนาะกับมือหนึ่งเท่าไรอันนี้แมน่นการขาดทุนเนาะขาดทุนว่าอยากให้มันขาดขทุนบ่กเกินเท่าไหร่ตัวมือหกกังกระปับเลยคือ่อยนี่แม่เดินออเดอร์ละซิปอยากได้กบไรมือละพันเหรียญบ่ยอยากให้มันเสียบ่ยอยากให้มันเสีย,ยกเกินห้าร้อยนี่กระปับใส่หลังจากที่เขารปับแล้วเนาะ แล้วตัวนี้เนาะมันจะปิดอยู่เนาะสถานะนี้มันจะปิดอยู่เอามากดเปิดเปิดแล้วก็กดบันทึกการตั้งค่านี่อธิการตั้งค่าปึ๊บแล้วก็กดตัวนี้ตัวออกระบบเพื่อเปิดการใช้งานออกปึ๊บออกเลยนี่มันจะออกระบบไในอัตโนมัติเลยแล้วบอรมันจะทํางานมันจะทํางานทิศของอีกของมันเองเลยหลังจากที่เขาอ่านพิมพ์รหัสเข้าปึ๊บบอทดมันจะหยุดการใช้งานเลยเด้อ มีแต่ว่าปลอยมระเทศเวีย้ยของมันเลยอ่าก็มีแค่ทัพนี่แหละขอขอบใจ